โอเค คนนี้ก็เป็นสาวสวยของเรานะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะปล่อยหลุมเขานะครับผม ปล่อยเขาลงหลุมเนาะ ปล่อยเขาลงท่ออะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตแขวนคนนี้ก่อนนะ มีกระตุกกระตุกนิดนึงขออภัยด้วย เดี๋ยวค่อยอุ้มนะครับผม รอแป๊บนึงก่อน สวยน่ารัก สวยน่ารัก เรียบร้อย เขาไม่ดิ้นนะ เหมือนเขารู้ว่า เฮ้ย คนนี้คนแรกที่เขาไม่ดิ้นนะ เขาไม่ดิ้นอ่ะ เออ คนแรกเลย อุ้มสาวลงท่อ อี พี สาม เป็นคนแรกที่ไม่ดิ้น เอาเรื่องเกิน สมแล้ว แต่ว่าเกมนี้ผมบอกตรงๆว่าตึงนะ แต่ว่าที่จริงๆอ่ะผมอัดเต็มเกมเหมือน อี พี สอง แต่ว่ามันกระตุกหนักมาก ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน แต่ว่าผมก็เล่นจนชนะได้นะครับผม คือดูดิ เขาปั่นเหลือหนึ่งเครื่องสุดท้ายอ่ะ น้องๆเห็นปะ คือแบบโอ้โห คือแบบปั่นปั่นกันเร็วมากๆอ่ะ คือผมก็แอบ ตึงๆหน่อยนะเกมนี้ แต่ว่าก็ชนะมาได้นะครับผม หลุมอยู่แถวนี้ หลุมอยู่แถวนี้ เดี๋ยวปล่อยสาวลงหลุมตามคอนเทนต์ โอเค พยักหน้าให้เขาหน่อย ไหนกระตุกกระตุกแล้วไหนเห็นปะ เฮ้ย ทำความดีแล้วมีความสุข จีจีครับผม เล่นเก่งกันหมดเลยนะ ปั่นไฟกันเร็วมาก นี่ขอบคุณนะ เขาบอกงี้ สวยครับผม จี จี นะ ก็มีแรงแดงปลดมาคนหนึ่งนะ กอดกันกอดกัน โอ้ย สุดยอดไปเลย รอบนี้ โอ้ย เฮ้ย ทำความดีแล้วมีความสุขนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวผมกดโปรไฟล์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอ้ damage รุนแรงมาก โอ้ เฮ้ย จะบอกว่าเกมนี้แอบตึงๆนะครับผม ตึงกว่าแบบ เอ่อ ไอ้นี่อีกพะเอ่อ อี พี ที่สองอะ อี พี นี้ตึงกว่า อี พี ที่สองอีกนะครับผม คือแบบเขาปั่นไฟกันเร็ว แล้วก็จู้กันเป็นนะครับผม ผมบิงพลาดค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีกระตงกระตุกนิดนึงนะครับผม ซึ่ง เอ่อ ก็เล่นยากอยู่ แต่ว่าก็ชนะมาได้นะครับผม แต่ว่าถ้าผมไม่เอา เอ่อ add-on recharge เร็วมา ก็ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะ เออ ก็ จี จี ดับเบิลยู พี นะครับผม Good Game Well Play เนาะ ไว้เจอกันใหม่นะคนสวย ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายเจอกัน อี พี ที่สี่นะครับผมเนาะ